อ้าว และนี่คือคอมพิวเตอร์เกมมิ่งนะครับสำหรับสายเกม สายเล่นเกม สายทำงานหนักๆนะครับ อันนี้คือ พีซีเกมมิ่งตัวโหดของ Lenovo Legion T5 ครับ บอกได้เลยครับว่าเครื่องนี้แรงสุดๆครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูครับว่ามันแรงแค่ไหนและมันแรงจริงไหมนะครับ ว่าใช้งานยังไงได้บ้างครับ จะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่าในราคา 55,360 บาทครับ อันดับแรกเลยบอกเลยหน้าตาโคตรหล่อครับผมหล่อกว่าผมก็คอมเครื่องนี้แล้วฮะ ดูสิครับผมไฟ ARGB รอบตัวเลยนะครับ ดูด้านหน้าครับโลโก้ Legion นะครับผมสว่างตาแตกเล่นนี่แทบไม่ต้องเปิดไฟบ้านเลยครับผมฝาด้านข้างเป็นแบบใสนะครับผมพัดลมด้านในขนาดใหญ่ครับมีทั้งด้านบนและด้านหลังนะครับผมระบายความร้อนได้แบบจัดเต็มครับ ในด้านของพอร์ตเสียบมีมาให้แบบครบๆครับ USB Type C USB Type A แล้วก็แจ็ค 3.5 เสียบหูฟังครับ ตัวพอร์ตเสียบมีให้มาแบบจุใจเลยครับผม USB Type A ด้านหลังมีมาให้ 6 ช่อง อยู่ด้านบนตรงนี้ 1 ช่อง USB Type C มีมาให้ 2 ช่องนะครับ ด้านบนตรงนี้ 1 ช่อง แล้วก็ด้านหลังอีก 1 ช่องครับ เสียบกันงงเลยครับ ไม่รู้ว่าอันไหนเสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดเสียบแฟนเสียบไอ้ไม่ใช่เออเสียบกันงงไปเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนนะครับ เครื่องนี้ขุมพลังหลักคือ Intel Core Ultra 5225F นะครับ เป็น CPU รุ่นใหม่ที่ไม่ใช่แค่แรงธรรมดาครับ แต่ยังมี NPU สำหรับ AI ในตัวโหดขึ้นไปอีกขั้นครับ ตัวนี้ให้การ์ดจอแยกมานะครับ RTX 4060 นะครับ แรมของการ์ดจอคือ GDDR6 นะครับ8 GB ครับ เล่นเกมใหม่ๆ ได้แบบสบายๆครับ แรมที่ให้มานะครับเป็น DDR5 แล้วนะครับ 36 GB นะครับผม 5,600 เมกะเฮิรตซ์นะครับผมสามารถอัพแรมได้สูงสุดถึง 64 จิกเลยนะครับเผื่ออนาคตใครที่มีแล้วอยากอัปเกรดนะครับก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ หน่วยความจำภายในเครื่องตัวนี้ให้มาเป็น SSD นะครับ1 TB นะครับผม M.2 นะครับผมตัวนี้โหลดงานโหลดเกมโหลดไฟล์ตัดต่อนะครับบอกเลยโหลดเร็วโหลดเร็วกว่าโหลดแฟนเก่าออกจากใจผมอีกอะ เดี๋ยวเราลองมา test การเล่นเกมกันดีกว่าครับ แนว FPS นะครับผมเกมที่ผมจะลอง test วันนี้คือ Delta Force ครับ โอ้โห นี่ครับ มันลื่นจัดครับผม ถ้าเล่นเกมแนวนี้คือฟินมาก ๆ ครับ อัตรา refresh rate ตอนนี้ทะลุเกิน100ไปแล้วครับ เล่นแล้วหัวไม่มึนแน่นอนครับ คอมแรงๆแบบนี้ครับ ลื่นเนียนตาภาพโคตรสวยครับผม นี่คือจุดที่ผมมั่นใจได้เลยครับว่าถ้าแพ้ ไม่ต้องโทษเครื่องแล้วครับ โทษฝีมือตัวเองล้วนๆเลยจ้ะ หรือถ้าสำหรับสายทำงานนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิด Premiere Pro ตัดคลิป 4K แล้ว render นะครับ บอกเลยว่าเร็วมากๆครับ เครื่องนี้ใครที่เอาไปทำงานวิดีโองานตัดต่อนะครับ 4K render เร็วมากครับ สบายๆเลยครับ หรือใครจะเป็นสาย Search Engine นะครับ เอาไปทำงานเอาไปหาข้อมูลครับ เปิดมาเลยครับจะกี่หน้าก็แล้วแต่ 20 หน้า เปิด Photoshop พร้อมกัน โหลดภาพหาข้อมูลนะครับ แบบนี้เยอะๆ พร้อมกันนะครับ เครื่องก็ยังนิ่งไม่มีงองแงครับ ในด้านของตัวรับอินเทอร์เน็ตก็โหดครับ รองรับ Wi-Fi 7 นะครับ กับสายแลนนะครับ 2.5 จิกนะครับผม ถ้าใครใช้ประชุมออนไลน์ใช้เล่นเกมนะครับ หรือว่าทำงานออนไลน์เนี่ยไม่มีหน่วงแน่นอนครับ ถ้าคอมแรงขนาดนี้แสดงว่าทำงานเสร็จไวครับ มีเวลาเหลือได้เล่นเกมอีกเยอะ เรื่องการระบายความร้อนเลยครับ เครื่องนี้ใช้ Legion Cool Front นะครับ เป็นนวัตกรรมของ Lenovo โดยเฉพาะครับผม พัดลมขนาด 120 มิลลิเมตรครับ มี Heat Sink นะครับ รองรับการระบายได้สูงสุด 150 วัตต์ครับผม แบบนี้เล่นเกมยาวๆ เครื่องไม่มีร้อนแน่นอนครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ใครที่ซื้อเครื่องนี้ไปแล้วจะอัปเกรดครับ มันอัปเกรดได้แบบง่ายมาก มีสล็อตให้แบบเหลือๆเลยครับ มีสล็อตใส่แรมถึง 4 ช่องครับ ช่อง SSD เนี่ยใส่สูงสุดได้ถึง 3 ตัว M.2 นะครับ แล้วก็ยังมีช่องใส่ฮาร์ดดิสก์ได้อีก 1 ตัวครับ เรียกว่าซื้อวันนี้ใช้ได้แบบยาวๆ นานๆ ยาวๆเลยครับ ลงทุนทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาสรุปจุดเด่นกันดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับที่ว่าน่าสนใจเลยคือตัว Intel Core Ultra 5 นะครับ ที่มาพร้อมกับ AI NPU ครับ ล้ำสมัยมาก ๆ ครับ จะใช้ AI ช่วยในการประมวลผลการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ การ์ดจอนะครับ RTX 4060 ครับ เล่นเกม Triple A ได้แบบสบาย ๆ ทุกเกมบนโลกใบนี้ครับ แรมที่ติดมากับเครื่องนะครับผม 32 จิกนะครับ บวกกับ SSD M.2 1 TB ครับ เหลือเฟือสำหรับการทำงานแน่นอนครับ หรือว่าใครที่จะไปอัปเกรดนะครับ สามารถอัปเกรดได้ครับ มีช่องใส่แรมเหลือๆ 4 ช่อง แล้วก็ยังมีตัวสล็อตที่จะใส่ M.2 ได้อีกใส่ SSD card ได้อีกใส่ฮาร์ดดิสก์ได้อีกนะครับ สามารถใช้งานได้แบบยาวๆเลยครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือการดีไซน์ครับผมการดีไซน์สวยเรียบหรูดูดีการใช้งานจริงได้แบบ perfect มากครับ ตัวฝาเคสด้านข้างแบบใสโชว์ของที่มีด้านในได้แบบเต็มที่ครับ ข้อเสียสำหรับผมนะมันน่าจะมีข้อหนึ่ง มันทำให้ผมอยู่ติดบ้าน ไม่อยากไปไหน อยากนั่งเล่นเกม อยากนั่งทำงานทั้งวันทำให้ผมไม่ได้ไปนั่งไปเที่ยวกับเพื่อนนะฮะ อันเนี้ยน่าจะเป็นข้อเสียของมันแบบหลักๆ ใหญ่ ๆ เลยอะสำหรับใครที่กำลังจะมองหาคอมพิวเตอร์ PC แรงๆนะครับทำงานได้เล่นเกมโหดๆนะครับ ตัวนี้เลยครับตอบโจทย์ครับ Lenovo Legion T5 ครับ ไม่ต้องไปนั่งประกอบคอมเองแล้วครับ ตัวนี้เขาเซตมาให้แบบลงตัวดี พร้อมใช้งานเอาไปเล่นได้เลย จบ
Lenovo, Lenovo.